สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพี่สาวซัดกลับใครว่าแต้วมาขอโทษเลยก่อนเจอสวนกลับเละเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆตกใจอดเป็นห่วงไม่ได้เลยทีเดียวหลังนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างสาวแต้ว ณฐพรที่ได้ออกมาโพสต์ว่าเจ้าตัวนั้นติดโควิด -19 แต่ล่าสุดสาวแต้วได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อซ้ำผลสรุปว่าไม่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งผลดังกล่าวได้ผ่านการตรวจซ้ำกันถึง2ครั้งทำให้มั่นใจว่าผลถูกต้องแพทย์ลงความเห็นว่าแต้วไม่นับเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 และไม่ต้องเข้ารับการรักษาล่าสุดเต๋าณัฐวดีพี่สาวของนางเอกคนดังออกมาเคลื่อนไหวว่าคุณไม่เป็นเราคุณไม่เข้าใจหรอกน้องติดโควิดแถมโดนด่าเสียหายหายห่วงแม่ก็แก่แล้วจะติดห่วงญาติที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนที่แม่ไปหาดีนะไม่ตัดสินใจนอนโรงพยาบาลทีนี้น้องได้เป็นจริงๆแน่นอนบุญรักษาที่คิดว่าอาการไม่หนักขอ home isolation เอาเตียงให้คนอื่นที่หนักสรุปไม่ติดต้องทำบุญใหญ่แล้วล่ะแก้ข่าวให้ด้วยน้องไม่ติดใครด่าไว้มาขอโทษเลยซึ่งก็มีทั้งคนที่เข้ามาให้กำลังใจและแสดงความยินดีด้วยแต่ไม่วายเจอชาวเน็ตสวนกลับทันควันว่าทำไมต้องขอโทษคะในเมื่อน้องคุณเป็นคนลงเองว่าติดซึ่งพี่สาวแต้วได้ตอบว่าใช่ค่ะผลตอนนั้นออกว่าติดก็ต้องลงอยู่แล้วไม่ได้อยากปกปิดแต่การด่าว่าแบบรุนแรงเช่นสมน้ำหน้าขอให้ติดโรคตายต่างๆนานามันใช่ไหมนอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนตำหนิว่าเขาด่าที่ไม่กักตัวหรือเปล่าเขาไม่ได้ด่าเพราะติดโควิดนะจะให้ออกมาขอโทษก็ดูแล้วว่าไม่มีจิตสำนึกอ่ะโอ้ยชีวิตดาราเนอะแหกตาดูคนที่ได้รับผลกระทบกับความประมาทความทุเรศของคนคนหนึ่งดูดิเขาด่าน้องสาวคุณเพราะกักตัวทิพย์ค่ะไม่ได้ด่าเพราะติดเข้าใจใหม่ด้วยนะคะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ